ณโอกาสนี้วงดนตรีปี่พาทย์ นกกระปูดโชว์นะครับปอสิทธิ์ประเสริฐพร้อมแล้วบรรเลงเป็นเพลง ช้าเร็ว แล้วแต่ เอาขอเสียงปรบมือให้นักรำชุดแรกครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณตาเนียนนะฮะ แล้วก็พี่ๆ ที่มาช่วยกันไลฟ์สดในคืนนี้นะครับ สาธุสาธุสาธุอิติสุขโตอรังพุทโธนะโมพุทธายะปัตตวีคงคาพระภูมิเทวาธรรมมีหังยายกราตากรีพระภูมิเจ้ามิที่ บารมีพ่อมเหสวน นะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา ออกแล้วนะครับนักแสดงเราออกสู่ด้านหน้าเวที รับใช้สายตาบรรดาท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติท่านที่เคารพ ขอบคุณเหน่อสุพรรณนะครับที่มาถ่าย ลงยูทูบเขาบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนให้หนึ่งหมื่นนะก็ว่างั้นนะ โกหกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้ครับน้องไนท์เฉลิมเกียรติยังอยู่ครับ นะพระเอกนักศึกษา ยมนาเลิศอนันต์ครับ อ๋ออยู่ครับดาวตลกนะฮะเสมอ แอนแอนยังอยู่ครับอ๋อ ยังอยู่ครับยังอยู่เช่นเดียวกันวันนี้มี สุดยอดดาวร้าย นำมาเสนอให้บรรดาท่านผู้ชมได้ชมกันน้อง น้องตั้มน้องเคอ๋ออยู่ครับอยู่อยู่ครับอยู่โอเคครับไม่ไปไหนครับ ยังไม่ได้ตังค์ก็กลับไม่ได้นะฮะ
ชูชู
ยังอยู่เช่นเดียวกันกับ
สองสามสี่เช็ค
สุดยอดดาวตลกครับลูกกอล์ฟ ชวนชม วันนี้พบกับสุดยอดดาวดาวร้ายไอ้อ้วนมหาภัย นะสังกัดพรเทพพรทวีนะครับวันนี้ณรุพลพรพันธ์พรทวีสุดยอดดาวดาวร้าย กราบขอบพระคุณแม่ค้าแม่ขาย ที่มาช่วยกันประดับประดับเกียรติในงาน นะให้ดูยิ่งใหญ่นะฮะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านทุกที่ที่ชมกันในคืนนี้มาคืนนี้ครับ เชิบเชิบจ้าจ้า มือระนาดเอกก็มอบหน้าที่ให้กับลูกหลานของพี่น้องเช่นเดียวกันน้องป๊อปนะฮะ หรือฉายาของเขาไอ้เปีย ตอนนี้ไม่มีแล้วเปียนะครับ แสงสีเสียงนะครับสุดยอด สาวหูหมาครับน้องป้าย ศิลปินมาลัยนาคนะครับ สุดยอดในความสามารถ ในด้านแสงสีเสียงต้องยกให้เขาครับ ครอบครอบครัวนี้มีแต่คนอิจฉานะฮะมีแต่คนเก่งอยู่ในบ้าน เสียเสียสมศักดิ์อะเสียสมศักดิ์ยังอยู่เนี่ย ผู้ใหญ่จะเด็ดมายัง แหมเมื่อเมื่อเมื่อกลางวันน้อยใจ เขาบอกหลานไม่เรียกชื่อเลยไม่ตบรางวัลเลย สุดยอดนางเอก จากโรงวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดสุพรรณบุรี สู่สำนัก นะฮะ โรงเรียน กนสูตรศึกษาลัยครับนางเอกแมงปอ นางเอกปริญญาโท นะครับ วันนี้คืนนี้แสดงครับ น้องแป้งปริญญาตรีปีหนึ่งเออปีปีสองแล้วปีสองแล้วใกล้จะจบแล้วเอาขอเสียงตบมือกันหน่อยแล้วออกกำลังออกกำลังนั่นนั่นแหละนั่นแหละขอบคุณมากครับ ขอให้รวยขอให้รวยครับจากทีมงานแสดงครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาณโอกาสนี้ช่วงนี้เป็นหน้าที่วงดนตรีปี่พาทย์บรรเลงเป็นเพลงหลงวางภาษาแขกออกแขกแจกผู้แสดงและนักแสดงให้กับบรรดาท่านผู้ชมได้สัมผัสและชมผลงานการแสดงณโอกาสนี้ครับท่าน
มาตรฐานลิเกไทยสมิงดาวร้ายสมองกลโกศลมาลัยนาค นางเอกปรัชญาวรีนางเอกศิลปกรมาลัยนาค
ไวเลสจะไม่ได้เปิดนะครับผม
โลกปูโชว์บรรเลงรับร้องตลอดรายการแสดง
ชูชูชูเช็ด
เฮ้ฮัทธา มาตรฐานลิเกไทย
โกศลมาลัยนาคแสดงเลยจ้า
มาตรฐานลิเกไทยทีมงานสิงห์สมองกลโกศลมาลัยนาคเปิดฉากแสดงมาแล้วนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
โกศลแสดงแล้วจ้า
เชื่อ ผิดพลาดดีมีน้ำใจทำให้เต็มบ้านนกกระปูดโชว์จ้ะ
เอสรามานาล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 า
เฮฮา Happy ยายายา Happy ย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 า
แฮปปี้อ่ะ
ตำรับเรียนรู้ไว้ครูก่อนขอยากรขึ้นประนมก้มเกศาน้อมคำนับกราบคุณครูที่บูชาเป็นตำราสืบสานแต่ปางบัน
Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา
แฮปปี้อ่ะ
องค์พระพิฆเนศวรฉันกราบเท้าเทพเจ้าผู้ชราใจอาถรรพ์มีพระเศียรเป็นคชาปัญญาจารย์ปฏิหารฤทธีมีสี่กร
Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา
แฮปปี้อ่ะ
กระยโกดนายมือกระเลือลิศผู้ประดิษฐ์นาฏศิลป์มาสั่งสอนพระประสบปัญญาสอดสร้างบทกลอนคนละครฟ้อนรำเป็นตำรา
Happy ยายายา Happy ยา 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 Happy
องค์พระเพชรรู้กันกชาลิตผู้ประดิษฐ์เพลงไว้ให้ศึกษาเครื่องสกีดีซีปีชวาเริ่มมนากองโทนตะโพนไทย
Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา
แฮปปี้อ่ะ
เดิมลิเกเฮฮามาจากแขกเดิมลิเกเฮฮามาจากแขกไทยเห็นแปลกนำมาแปลคิดแก้ไข เมื่อพิศาจนาฏศิลป์เรื่องพินไทยเริ่มที่ไรออกที่แรกแขกทุกทีถ้าเธอมาริวก็ให้ผู้ดูโชคดี
มาตรฐานลิเกไทยสมิงดาวร้ายสมองกลโกศลเมื่อไหร่นาคน้องแป้งน้องแมงปอนน้องป๊อปก็มานะจ๊ะ เอสรามานา
เฮฮา
ลาลาลา
เชิญ
ฮาเฮเสียงก้องเล่นดีก็ต้องโกศลสีไทย
เย้
ดังเสียงทองกล่อมขวานคอจงช่วยกันช่วยเชียร์เถิดนะ
อาจารย์ชา
เสียงทองน้องใหม่ถึงแม้จะไม่เพิดแพรวแจ้วจ้า จงได้ช่วยเมตตาช่วยเชียร์เถิดนะกรุณาช่วยกัน
เย้
วันนี้น้องปอเขามาพึ่งบุญคุณคุณน้องพี่ กราบตรงที่ วางใจโปรดให้พลัง
ชาชา
ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องแป้งบางลิเกโกศลจะดังถ้าท่านผู้ฟังเสริมส่งเรื่องใส เรารวบรวมดาวรุ่งศิลปินลูกทุ่งโกศลวงใหญ่ หากมีงานเรียกใช้ศิลปินหญิงชายจะรับใช้คุณคุณ มาตรฐานลิเกไทยสมิงดาราสมองกลโกศลมาไหลนาคนางเอกนิสิตนักศึกษานางเอกปริญญาโท น้องปอมาไหลนาค วันนี้โกศลเข้ามาพึ่งบุญคุณคุณน้องพี่ กราบตรงที่ วางใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องปอบ้างริเกโกศลจะดังถ้าท่านผู้ฟังเสริมส่งเรื่องใส
เย้
ดังต้องดังแน่ๆขอเชิญพ่อแม่มาดังชมกันใกล้ๆหากมีงานเรียกใช้ศิลปินหญิงชายจะรับใช้ทุกคนอาเฮเฮมาชมริเกดาวร้ายสมองกล
แช่ส้มตำกันแล้ว มาแล้วจ้า
เพิ่มมอนิเตอร์หน่อยครับผม
สวัสดีพี่นกด้วยนะ
เอสรามานาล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 า
เฮฮา
ลาลาลาเฮ้ยวันชู
โอ้ละนะ
โอ้ละเนอ
คณะลิเก
ลิเก
สนุกฮาเฮวันนี้ลิเกก็สดเข้ามา
โกศลมาแล้วจ้า
ท่านยา
ชา
มาชมลิเกดีกว่า ท่านสร้างท่านสาคุณนาคุณนาท่านอย่ามา
นะจ๊ะ
โอ้ละนะ
โอ้ละเนอ
คุณนา
คุณนาคุณนาย
นี่แหละสิไทยช่วยเชียร์กันไปให้รุ่งเจริ
ชา
ญ ท่านยา
เฮ้เฮ้
มาชมลิเกรุ่งไกลน้องพี่เถิดทานขอทาน
จ๋าจ้า
เงาที่ดังน้องหัวกองรูปร่างก็แก่
น่ะ
อาหา
เออเออ เออ เออ เออ
ท่านอย่าหันเห ลบลี้เชิญน้องพี่มาชมฮาเฮมาดูลิเกสากลจะขอและละจองเสียใจแล้วนะ น้องไม่ใจถึ
น้องไม่ใจถึง
ง เล่นตึงทุกตอนแม่
เล่นตึงทุกตอน
แม่ปอเข้าใจถึง
เล่นและตึงทุกตอ
เล่นตึงทุกตอน
น ขอว่ากล่าววอนวันนี้ขอจอแล้วมาเจอมาเจอ
มาเจอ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 
โปรดช่วยคำจุนลิเก วัยรุ่นนะเออร้องรำร้องรำบำเรอวันนี้ละนะสนาลิเก
มาตรฐานลิเกไทยสมิงดาวร้ายสมองกลโกศลมาไหลหน้าฝากไปด้วยเชื่อกันเชียร์ครับท่านผู้ชมครับ จากทีมงานการแสดงของโกศลมาไหลนาค มีงานครั้งหนึ่งอะไรติดต่องานการแสดงของโกศลมาไหลนาคได้บนปีพาทของนกกระปูโชว์น้องป้าควบคุมแสงสีและเสียงขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เป็นนักประกิจเป็นทีมงานกับทีมงานการแสดงของโกศลมาไหลนาคท่านผู้ชมจะมีงานครั้งหนึ่งอะไรติดต่องานการแสดงของโกศลมาไหลนาคขอนำบัตรได้ในหลังเวทีหรือเบอร์โทรที่ทางคณะติดต่อได้เลยนะจ๊ะ น่
ตัวกองรูปร่างก็แค่
เออเออเออ เออ
ท่านอย่าหันเห ลบลี้เชิญน้องพี่มาชมฮาเฮมาดูลิเกสากลจะขอและละจองและเสียใจแล้วนะ
จ๋าเจ้า
น้องไม่ใจถึ
น้องใหม่ใจถึง
ง เล่นตึงทุกตอนน้องแป้งใจถึง
เล่นตึงทุกตอน
น้องแป้งเขาใจ
น้องแป้งก็ใจถึง
เล่นและตึงทุกตอ
เล่นตึงทุก
ต่อนะจ๊ะ
น
ตอน
ขอว่ากล่าววอนวันนี้ขอจอแล้วมาเจอมาเจอ
มาเจอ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 
โปรดช่วยคำจุนลิเก วัยรุ่นนะเออร้องรำร้องรำบำเรอวันนี้ละนะสนาลิเกเฮฮาฮาตกลงราคาได้ว่า โอเค
ลิเกไทยมาตรฐาน ต้องโกศลมาไหลหน้า ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณผู้ชมจากทุกๆที่นะครับที่มาชมการแสดงในวันนี้ใครมาชมโกศลวันนี้กลับบ้านขอให้รวยรวยรวยนะจ๊ะ
เสียง ปีกร้องร้อง กล่าว ขอ น้อมเกล้า ลงไกลๆสองมือประกบอย่าหลบไปไกล พี่น้องนานายช่วยหนุน โปรดช่วยฟังปลูกเหมือนลูกแท้ๆเถิดนะ พ่อแม่ ใจบุญ
ฝากด้วยครับสองศิลปินลูกของท่านหลานของคุณทางวัดสุพรรณบุรีครับ
วิงวอนเสียงอ่อนเสียงหวานหมอบราบกราบกรานใกล้ไกลพี่น้องลุงป้านานาอย่าแคลงแนงนายอุ้มชูโกศลจะเด่นจะดีก็อยู่ที่ แฟนด
โกศลมาแล้วแมงปอมาแล้วน้องแป้งมาแล้วจ้าโกศลแสดงแล้วน้องป๊อกมาแล้วน้องป้ายก็มาแล้วจ้า
ู
นี่คือศักยภาพผลงานการแสดงและเวทีจากทีมงานมาตรฐานลิเกไทยลิเกไทย สู่มรดกโลกอนุรักษ์มรดกไทย จากทีมงานมาตรฐานลิเก โกศลมาลัยนาค นางเอกแมงปอ สุดยอดดาวร้ายหญิง ศิลปกรหรือน้องแป้งครับ สำหรับผลงานการแสดงคืนนี้ สนุกสนานกันแน่นอนกับผลงานการแสดงในเวที ไม่ช้าใหญ่ ภูมิใจเสนอจากในท้องเรื่อง
จากทีมงานการแสดงของสมิงดาวรัตสมองกล ขอภูมิใจนำเสนอพระคุณท่านจากในท้องเรื่อง
ในท้องเรื่องอะไรหรือจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า ชัวชัว
คนใจบาป กับกับการแสดงโดยน้องแมงปอน้องแป้งมาไรน่าควบคุมการแสดงคืนนี้โดยโกศลมาไรนาจากในท้องเรื่องคนใจบาป ขออภัยท่านผู้ชมที่เชิญชมการแสดงมาแล้วเราถือว่าเป็นแกงคนละหม้อผู้แสดงคนละคนกันภูมิใจนำเสนอทุกคนท่านจากในท้องเรื่องคนใจบาป
เอาเฮ้ เอาเฮ้ เอาเฮ้สุดยอดดาวร้าย ผู้ยิ่งใหญ่ใหญ่สมชื่อจริงๆครับอ้าวที่ภายในเวทีกูพัง
ฝากชื่อไว้ด้วยครับกับน้องนุกกิตติภพนาถวินิตครับ รับบทบาทเป็นอะไรติดตามชมครับกับดาวร้ายน้องนุกกิตติภพ
เห็นอ้วนๆใหญ่ๆอย่างนี้ซอยยิกเลย
ชัว
ทักทายแบบกวนส้นตีนสวัสดีครับ ดาวร้ายอินเตอร์ไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ สิบนิ้ววันทากราบเท้าก้มกราบแฟนหนุ่มแฟนสาวมาฟังผมกล่าวกันใกล้ๆเออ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  ชะเออเออชะเออเออ
เฮีย
เฮียเฮียเฮีย
เหมือนเฮียไหมครับแม่ไอ้บ้า
ลองเปิดไฟพามาด้วยลองเปิดไฟพาด้วย
สิบนิ้วคำนับออกมาน้อมรับคมกิจนติพบกับพี่ ดาวร้ายมีฟินริ่งจากสิงห์บุรีก้มกราบน้องพี่พึ่งภัย ก็สนสั่งมาบอกให้โกให้แหลกใครคิดอยากแอกมีเรื่อง ดาวร้ายคนนี้บอกไม่ตาเหลืองเหลืองแม่อย่าเพิ่งเครื่องกล่าวไข ขุนหน้าหัวดื้อชื่อสรศักดิ์ความเร็วนั้นเป็นหลักใครก็รู้ ความบูความบ้าเบี่ยงบูความบูความบ้าใครใครก็รู้ผมนี้อุ้มชูเชิดชัย เพราะอยากเป็นใหญ่มียศ อุดมไปด้วยกฎแผนการ ความหวังที่ว่าใจผมยังหวั่นมันคงสักวันหวั่นไหว มันคงมีสักวันหวั่นไหว อยากจะเป็นกษัตริย์สืบเชื้อสายองค์ศรีชัยราชา มีโอกาสวันใดเฮ้ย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 มีโอกาสวันใดนำมา เดี๋ยวจะเป็นราชาให้ได้ สมองเต็มไปกันด้วยกฎ เพราะอยากกระบฏทรงชัย
จากดาวร้ายครับฉายาอ้วนแต่ผิวครับน้องนุกกิตติภพ ชัวขอเสียงมอนิเตอร์ wireless หน่อยครับผม ขอเพิ่มมอนิเตอร์ wireless นิดนึงครับ ชัวชัว ชัวชัว
ชีวิตคนเราเลือกเกิดก็ไม่ได้แล้วแต่จะสรรเสกให้เป็นอะไรแกมีอะไรหรือเปล่า มองอะไร ไม่เคยมีลิเกแถวเนี้ยคนน้อยจังเลย ก่อนอื่นก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มาชมโกศลในวันนี้ใครกลับไปบ้านขอให้ถูกหวยงวดนี้นะจ๊ะ ขอให้เจ้าภาพหมดสินบาทขาดสินบนนะครับรวยอยู่แล้วให้ท่านรวยยิ่งขึ้นไปนะครับเผื่อท่านบนอีกก็ขอให้หาโกศลมานะจ๊ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ให้รางวัลมา ขอบคุณมากคนที่นี่เขาหามาดูฟรียังไม่ตบรางวัลลิเกอีกเนาะ
ขอบคุณที่ตบรางวัลมา หนึ่งพัน บาท
บ้ากันแล้ว ชีวิตของเราเลือกเกิดก็ไม่ได้ แกเปลี่ยนสายตาที่มองสมัยฉันไม่ใช่พระเอก ฉันเป็นโกง โกง โกง แต่นอกเรื่องนุกน่ารักจะตายนะจ๊ะ สรศักดิ์นามข้าพเจ้า รับราชการอยู่องค์พระมหากษัตริย์องค์สิริชัยราชา เรื่องที่อยู่ในใจของฉัน ไม่มีใครรู้ได้ว่าฉันคิดอะไร อดีตฉันแอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเธอชื่อว่าอุ่นเรือน แต่บัดนี้อุ่นเรือนต้องตกต้องไปเป็นเมียของไอ้ขุนลุง แต่ขุนลุงก็ดันมาทำงานที่เดียวกันเป็นข้ารับใช้ขององค์สิริชัยราชา ทุกวันนี้พระองค์ท่านสิริชัย แทบไม่เห็นหัวข้าสรศักดิ์ ไม่ได้ไม่ดีก็ใช่ขุนลุง เงินเดือนเงินดาวยศถาบรรดาศักดิ์ไอ้ลุงใหญ่กว่าฉันเสมอ ฉันคิดสักวันหนึ่ง ว่าฉันมีโอกาสสักวันใดวันหนึ่ง ฉันจะกำจัดไอ้ขุนลุง แย่งอุ่นเรือนมาเป็นเมียฉันให้ได้ อีกประการหนึ่ง องค์สิริชัยราชา แกคอยดูฉันต้องเป็นใหญ่ให้ได้
ด้วยแผนการครับของ สรศักดิ์จะเป็นเช่นใดติดตามชมครับกับบทบาทดาวร้ายน้องนกกิตติภพ เชื่อเฮ้เฮ้
เรียมเคยลำดูหรือมาทำใจน้อย
เชื่อ
เหลี่ยมเคยลำดูหรือมาทำใจน้อยน้องนกอุตส่าห์มาคอยมาคอยตั้งหลายหน้าที่คู่อื่นเข้ามาหัวครับคู่รำผมยังไม่มีสาวใดว่างแฟนขอยืนเกี่ยวแขนกับผมหน่อยสิ
เชื่อเฮ้เฮ้ นี่แหละครับเจ้าของฉายาอ้วนแต่ผิวครับ
เรามาชมความละลื่นของเขานะฮะ
เมียเคยมีตอนนี้มันมีผัวใหม่ เมียเคยมีตอนนี้มันมีผัวใหม่
เออยั่วยั่วยั่วเยายั่วเยา
ไอเราก็ขาดคู่ใจสาวใดจะมาผูกพันเสื้อดอกกาแฟ เสื้อรายกาแฟกับนันชาวสนามชัยแฟนใครรักนุกได้ไหมไม่ชอบอันชัน
เบาๆลูกเดี๋ยวหล่นหายหมดไม่เหลือกลับบ้านเนี่ย เฮ้ย เรามาชมความน่ารักของน้องนุกกิติภพครับ
เชื่อเฮ้
ดังดังดังวันนี้จะดังที่ดี ดังดังดังวันนี้จะดังที่นี่ลิเกโกศลเขาเล่นดี คนดีอย่าหนีหน้าไกลมาชมน้องปอวันนี้ให้เป็นเศรษฐีเมืองไทยปรบมือให้หน่อยเป็นไร นะคุณนายที่มานั่งชม
แต่เราสองคน ยงปรบมือที่มีให้กับดาวร้ายวัยตะรุ่นนะครับ นอกจากลีลาการร้องแล้วยังมีลีลาการรำที่เป็นเอกลักษณ์ครับท่านผู้ชม
คุณพี่อิ๋วครับ และดูกันต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นฉันต้องเป็นใหญ่ให้ได้
ทั้งทั้งที่ตนตัวเองก็ใหญ่อยู่แล้วนะแต่อยากจะเป็นใหญ่กว่านี้ก็ไปอีก อ้าวชมกันต่อชมกันต่อ น้องเคอโนชาครับ วันนี้ นะฮะ ท่านได้ชมตอนกลางวันกับเขาไปแล้วเมื่อกลางวันนี่รับบทเป็นดาวร้ายนะ และน้องปูเป้ เลิศอนันต์ครับ น้องเคอโนชารับบทเป็นคุณเรื่องครับคุณลุงครับ และ น้องปูเป้เลิศอนันต์ รับบทเป็นอุ่นเรือนนะครับ คุณลุงรับราชการอยู่ภายในเมืองหลวง
ชีวิต มีสุข ไรทุกข์ไรเศร้า เกิดเป็นครอบครัวเรา คุณ รุ่ง อุ่นเรือนเมียรัก มีศักดิ์จรุงความรักจึงสูงเสกสรร
ผัวเปรียบเหมือนช้างเท้าหน้า ไม่นำพา ทางผิด ชีวิตนี้ ทั้งชีวิต เมียจะไม่คิด แปรผัน
เรามีความรัก มากราย พยานหัวใจ
เอ๊ะ
จอจ้อง เลือดเนื้อเชื้อไข สายใยมันคง ด้วยเกียรติดำรง เมลัน ผัวจะรักเมีย นัวเนียเชื่อไหม
จริงเหรอ
รักเจ้า หมดใจเมียจ๋า
ลูกหนึ่งแล้วนะ
โปรดฟังความในผัวไว้เถิดนา รักเมีย ของข้า เต็มคัน
อายเขามั่งนะ
จะมีความรัก เรื รุ่งรักไป ขอมุ่ง นิรันดร์ ถึงจะมีลูกหนึ่งแล้ว แต่พี่ก็รัก รักด้วยเจ้าเองสีภรรยาที่ดี และเป็นแม่ของลูก ที่ไม่ขาดตกบกพร่องสิ่งใด
ก็เราไม่รักอุ่นเรือนสิ อุ่นเรือนนะ จะพาลูกหนีไม่ให้ไม่กลับมาให้พี่เห็นตลอดชีวิตเลย
อุ่นเรือน เราทั้งสองคนอยู่กินกันมา
จ้ะ
ไม่ใช่วันสอง ด้วยเราทั้งครอบครัว อยู่กันมีพยานรักเป็นลูกน้อยของใจเป็นผู้ชายคนหนึ่งแล้วหากว่าเมียเนี่ยไม่รักผัวหรือว่าผัวตกพ่องตรงไหนไปก็ขอให้เมียบอกกับผัวได้ผัวยินดีจะแก้ไข
พี่จ๋า นับว่าฉันอุ่นเรือน เลือกคู่ชีวิตได้ถูกต้อง พี่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของอุ่นเรือนพี่จำมาไว้นะจ๊ะ ไม่ว่าจะชาตินี้หรือจะชาติไหนๆหัวใจของอุ่นเรือนจึงขอมอบให้แต่พี่เพียงผู้เดียวจ้ะ
ได้ยินคำนี้ ชื่นหัวใจผัวซะเหลือเกินแต่อุ่นเรือน
จ๋า
หน้าที่ของพี่แล้ว ขึ้นชื่อเป็นทหารต่อพระองค์ท่านสิริชัยราชา ทุกวันตรงต่อเวลาต้องขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน
จริงสินะ
เพื่อมีดำรัสตัดใช้พี่ต้องขึ้นเฝ้าต่อพระองค์ท่านแล้ว
พี่จ๋า
ว่ายังไง
ได้เวลาแล้ว วันนี้พี่รีบไปรีบกลับนะจ๊ะเพราะว่าเจ้าแดงนะรู้สึกว่าวันนี้